สุดท้ายเธอก็กลับมาซบอกฉัน
Coccinelle ค่ะ
ซัมเมอร์แล้วหยิบมาใช้หน่อย ที่ดูแบบแซ่บๆแต่ว่าไม่โป๊มากอะ กระเป๋าใหม่ดี โอเคเราไปถ่ายรูปก่อน สีดีมาก คอลเลกชันนี้ชอบทรงนี้ ใบนี้ที่แตนมีสีน้ำตาลนะคะ คือสี Spring Summer ก็คือเป็นแบบพาสเทลน่ารักสดใส ดูดิ โอ้แล้วก็ของแตนจะเป็นใบนี้ ซึ่งแบบ เป็นสีฟ้าที่สวยมากอุทรงนี้ก็น่ารักเก๋ๆสะพายแบบ cross body ก็จะน่ารักมาก นี่คือน้องใหม่
น้องใหม่ อุ๊ย Coccinelle ค่ะ
มาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนลุคกันที่เดียวที่เดิม A Day Salon นะคะ วันนี้เราจะกลับมาเป็นสาว ผมสั้นแล้ว ไปจ้ะโหวันนี้คนเยอะมาก
เจอน้องพลอย
เจอใครคะเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ดูเส้นเขาดูเส้นไฮไลท์เขาซะก่อน
สะพรึง
จริงสะพรึง
หนูกลับมาแล้ว สงกรานต์ก็ต้องแงนๆหน่อยนะคะ
ต้องเงียนๆหน่อย อันไหนอันนี้ใช่ไหมคะ เราไปเรียนรู้มาแล้วว่า
ใช้ชีวิตเลย
ผมสั้นดีกว่า
ไม่มีอะไรเลยแค่นั้นเอง
ไม่มีอะไรเลยใช่ไม่มีอะไรเลยแค่นั้นเองจริง
ต่อมาแล้วด้วยนี่
แต่ว่าก็ อย่าพูดถึงมัน
เจ็บปวดนะเจ็บปวดหนังหัวไหม
เจ็บปวดหลังหัวบ้าง ไม่หรอกแล้วคืออยู่ดีๆมันก็ไปยาวด้วยอ่ะ
เออ
มันก็งงอ่ะ
เออก็ยาวไปเลยอ่ะ
แล้วก็แบบแต่งตัวรู้สึกว่าแบบแต่งตัวแบบไม่สนุกอ่ะ
รวบตึงอย่างเดียวเลยเออ ผมสั้นมันยังปล่อยได้บ้างม้วนได้บ้างแล้วก็เรียบมัดได้บ้าง
ใช้มัดครึ่ง อะไรอย่างนี้ได้เลยว่าหนูว่าเท่านี้ไหม
พี่แตนเล่นอะไรได้เออดีดีดี
เท่านี้ไหมอย่างนี้ไหมเอาอย่างนี้ดีกว่า
ได้ได้พอดีไหลเนาะ
ใช่ ฉันกลับมาแล้ว
ข้างหน้ามานิดหน่อยฉันกลับมาแล้ว
ฉันกลับมาแล้ว
สีไปไหนดีช็อกโกีแลตไหม
ส น่าจะ
คล้ายๆเดิมเข้มกว่านี้
ต้องเข้มกว่านี้ไหม เข้มกว่านี้
อะไรได้ไหมคะ และสุดท้าย
สุดท้ายเธอก็กลับมาซบอกฉัน
กลับมาล็อกมง
ต่อไปเราจะทำสีกันนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูว่าเป็นยังไง ฝรั่งมากเลย สีสวยมากเลย Good morning นะคะ วันนี้เราจะไปเสม็ดกันนะคะ นี่เต้นเอาเสื้อผ้าไปเยอะมาก ตั้งใจจะทำ outfit ที่เป็นแบบใส่ไปเที่ยวทะเล เวลาเราไป beach ใส่ชุดว่ายน้ำใส่ เสื้อเชิ้ตใส่อะไรอย่างเงี้ยตันเตรียมไปค่อนข้างหลายชุดเลยนะคะเผื่อเป็นไอเดียเนาะกระเป๋าเดินทางนะคะที่แตนชอบมากๆเลยตอนนี้คือที่ใช้เวลาแบบไปต่างจังหวัดไปเชียงใหม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบใช้ carry on ได้ของ WANDER Global นะคะแล้วเขามีหลายสีเหมือนกันตันชอบแต่รู้สึกว่ามันแบบ มันแข็งแรงดีแล้วไซส์มันพอดีมากๆเลย ซัมเมอร์แล้วหยิบมาใช้หน่อย ตอนนี้เรา on the way นะคะใกล้จะถึงระยองแล้วแต่ว่าเราแวะคาเฟ่ก่อนนะคะชุดแรกอันนี้เป็นชุดเดรสของ Mango คือมันมีข้างในอะแต่ว่าเดี๋ยวพอตันไปที่ทะเลตันจะใส่เป็นบิกินี่กับสีขาวแซ่บๆแล้วก็กระเป๋า Pipatchara นะคะ และแว่นมีอยู่สตูดิโอสร้อยบีชูสตูดิโอนะคะแล้วก็วันนี้ใส่เป็น sandal คู่นี้มา โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกินกาแฟกันต่อ จ้ะ ยังไม่ทันขึ้นเรือเลยอ่ะแจงผิวเขาสีแทนแล้วอ่ะ เอายัง <laughs> วันนี้เราจะไปพักกันที่ Sai Kaew Beach Resort ช้อปปิ้งแล้วหนึ่งนะคะ สร้อยหอยใหญ่ของเรา อ๋อนี่เลยค่ะ
งงมากค่ะจากโตเกียวสู่เสม็ด
สู่เสม็ด
หน้าตาเหมือนเนื้อเลย
อันนี้เป็นหมูชมวงนะคะ ของขึ้นชื่อของระยอง หน้าตาดูแซ่บมาก เดี๋ยวต้องชิม อันนี้น่ากินมากเลยอะแซลมอนแซ่บ แล้วก็อันนี้ไก่ทอดน้ำปลา ที่นี่รีสอร์ทน่ารักมากเลยอะแล้วคือตรงที่มันเขาทำที่นั่งตรง beach ข้างหน้า แสงสวยมาก คือน้ำทะเลฟ้ามาก น่านั่งมาก เดี๋ยวเรา จัดข้าวอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เข้าห้องเปลี่ยนชุด เป็นเมี่ยงปลาดูเขา
ปั๊ม
ปูนิ่ม
อ๋อปูนิ่มผัดผงกะหรี่
ปูนิ่ม อ๋อ
มาอีกแล้ว
ไม่เดี๋ยวอะก็เดี๋ยวทำ room tour นิดนึง ห้องที่เราพักนะคะ ชื่อว่าห้องพรีเมียร์
จริงเปล่า
จริง อยู่ข้างๆห้องคนสวยด้วย โอเคค่ะ ไป room tour กันดีกว่า Let's go นี่ห้องเป็นห้อง twin นะคะ ห้องนี้ก็คือจะอยู่ติดสระน้ำเลย ห้องน้ำใหญ่มากเลย ก็มีที่อาบน้ำนะคะ ไปเปลี่ยนชุด เลิศอยู่นะ
เลิศ
ใช่ปะ
โอ้ยผิวกลมแพงมาก
ตอนนี้เรามาถึงที่ Bus Coco Club นะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่อ่าวพร้าวทำสีน่ารักมากเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวรอดู sunset sun น่าจะเซ็ตตรงนั้นพอดีเลย
You never feel the way I feel. You don't know if my love is real. Baby, listen to me, here's the deal. When you're
ชุดวันนี้นะคะเรามาดินเนอร์แบบสดใสมาก นี่เพิ่งจะไปช็อปมาเลยนะคะจาก ZARA แล้วก็ข้างในใส่เป็นชุดว่ายน้ำเพราะว่าเสื้อมันคือกระโปรง see-through มากนะเอาจริงๆ <laughs> แต่ว่าเพื่อความแบบ safe safe เราก็จะใส่เสื้อผ้าลินินนะคะเสื้อเชิ้ตลินินคลุม
เฮ้ยเธอสายสีส้มน่ารักจัง
H&M เนาะข้างในเป็นชุดว่ายน้ำ แล้วก็เราถือกระเป๋าใบเล็ก ลองชม สร้อยนี้ Bijou Studio เอง จ้ะ โอเค outfit สำหรับค่ำคืนนี้ แบบ cute
I'm not the same. I'm needing a new chapter, babe. Been stuck here in a bed for days. I've been staring at the telephone, 'cause when you're gone,
โคโค่ค่ะไม่ใช่โคโค่
face. Later talk, body talk, there's no need to bring it up. Nothing you say makes it better. Wrecking ball, tear apart, issues left behind.
เป็นมาม่าผัดทะเลไข่กุ้งนะคะ
โอ้น่ากินมาก เฮ้ยกุ้งตัวโตโต
โอ้โหกุ้งเป็นตัวตัวโตๆเลย
นี่ ไม่ใช่กุ้งฟรีนะจ๊ะบอกก่อน
อุ้ยดูมาม่าดิ <laughs> ตื่นเต้นกับมาม่าตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อ
จริงจริง อ่า อืม มัน feel เหมือนเนี่ย
เนาะ
ข้าวผัดปู
ใช่เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินแล้วนะคะ แล้วเราก็จะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะจ๊ะแต่บัสโคโค่บีชค่ะ เชียร์
Wrecking ball, tear apart, issues
น่ากินหมดเลยอ่ะ Morning นะคะ
วันนี้ครับอุ้ย สีน่ารักจังเลย
ใช่แล้วนี่คือเอาชุดมาถ่ายรูปแหละ
ครับ นี่ต้นไม้เป็นรูปหัวใจนะ
อ๋อ
ถ้าใครพร้อมแล้วลุยได้นี่มีอาจารย์ต้นอาจารย์
แขมวพุงนิดนึง
โอ้ยดีมาก Good morning นะคะ เมื่อเช้าเราไปพาย paddle board มาเรียบร้อย เฮ้ย กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ มีปาท่องโก๋ด้วยอ่ะ ปาท่องโก๋ด้วย จริง ชอบกินปาท่องโก๋มาก ไข่ตัวเองกินจีไป ตอนนี้เรามาสปากันนิดนึงนะคะเช้านี้ ตั้งกล้อง ขอบคุณค่ะ
Let's go.
อุ้ยข้างในสวยจัง เสร็จแล้วแล้วเป็นไงคะ
โอ้โหเซเลย
เซเลยค่ะ
สบายมากคืออันนี้ส่วนตัวเราเป็นคนชอบนวดอารมณ์มากมากแล้วแบบอันเนี้ยคือ very good
สบายมาก แล้วคือห้องดี แล้วพี่เขานวดกดแบบ
อืม
คือมันถึงแบบไม่เจ็บอ่ะ
อืมใช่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 
นี่เป็นคนกลัวเจ็บ แต่นี่คือถึงแบบไม่เจ็บแล้วคือแบบสบายมาก
อืม แล้วพนักงานบริการสุภาพมากน่ารักมากดีมากนี่คือแบบใครมาที่
ห้องดี น่ารัก จริงใช่ แนะนำ Sai Kaew Beach Resort ก็มานวดด้วย
Sai Kaew บีชรีสอร์ทคือ จริงแนะนำนะ
จริง เราไปนวดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปกินไอติมกัน ขอโชว์ OOTD ลุคนี้หน่อย อันนี้ตั้นใส่เป็นเสื้อนี้ได้มาจากที่ญี่ปุ่นนะคะ ของ ZARA แต่ที่ไทยก็มีเหมือนกัน มันจะเป็นแบบผูกๆอ่ะ แล้วข้างในตันก็ใส่เป็นเหมือนชุดว่ายน้ำสีขาว กระโปรงตัวนี้ซื้อจากเวียดนามนะคะ ของ Stradivarius โอเค ก็ลุคนี้เดี๋ยวเราไปกินไอติมกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมา เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำของ Up and Under ที่ตันได้มาใหม่ เดี๋ยวโชว์ให้ดู โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ดู เมื่อเช้าเนาะที่แตนใส่เสื้อเนาะ อันนี้เป็นเสื้อโปโลที่แตนได้มาจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ เป็นร้านวินเทจ สีน่ารักมาก อาจจะเห็นสีแล้วคือแบบคู่สีคือใส่สีนี้แล้วก็เป็นแบบเสื้อบิกินี่สีเหลืองน่ารักเลย หรือใครมีเสื้อเชิ้ตสีสีที่แบบสดใสอย่างเงี้ยค่ะ เอามาใส่ เนาะแล้วก็ใส่หมวกไปน่ารักนี่เดี๋ยวเราจะใส่กลับเนาะคือจะเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะทรง oversize เสื้อเชิ้ตของเบเดก็คือสวยเหมือนกันแล้วก็เนื้อผ้านี้ดีมากข้างในจะเป็นกางเกงขาสั้นซึ่งมันเป็นเซ็ตเข้ากันนะคะแล้วก็ที่แตนใส่ไปเมื่อเช้าตอนที่ไปเล่นอะไรนะ paddle board อะค่ะคือใส่เป็นตัวนี้นี่มันออกเหลืองๆหน่อยเนาะเราอยากโชว์สีให้มันแบบถูกๆนี่นะคะคือกางเกงน่ารักแล้วคือเขาทำแบบ มีปักอะไรอย่างเงี้ยความสั้นคือพอดีมากใส่สบายมากแล้วเนื้อผ้าเนี่ยคือโดนน้ำอะไรเงี้ยมาใส่มาทะเลได้เลย น่ารักชอบแล้วก็ทริปนี้นะคะนอกจากกันแดดเนาะของหน้านะคะแตนใช้ของหมอกุ้งจ้าหมอกุ้งส่งมาให้พอดีเลยคือเขาไม่มีกลิ่นแบบน้ำหอมอะไรเลย เนี่ย แล้วก็เนื้อแบบดีมากค่ะแล้วรู้สึกว่าชุ่มชื้นผิวมากๆเลย ก็เราก็ไม่ลืม ไอเดไอยอนนะคะมากินเช่นกันคือต้องกินเลยแหละแล้วก็แตนพกตัวเซรามายมากินด้วยตอนนี้เป็น3ตัวที่กินอยู่ตอนนี้ตั้งแต่ไปญี่ปุ่นแล้วโอเคค่ะคุณอุ้มมาแล้วเดี๋ยวเราไปกินไอติมกันไป สกู๊ปนะคะไปค่ะเข้าไปกินไอติมกัน ง่วงเหมือนกัน
ไอ้ได้กลิ่นเหรอได้กลิ่นร่วง ลูกเดียวออกเลย
อะไรคะ ค่ะเริ่ม ให้มันเหมือนอยู่ใต้ร่มนิดนึงอ่ะ
ถอดรองเท้าไหม
ผู้ชายร้อน โอเค ตั้งไว้นานเลย ลุคนี้นะคะ ชุดสุดท้ายแล้ว เอ้ย เดี๋ยวมีอีกชุดหนึ่งตอนกลับบ้านเนาะ อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำของ Up and Under นะคะ เสื้ออันนี้ของ Extra Small เอาไว้คลุมแบบมาทะเลน่ารักมาก แค่นี้เลย คือใครอยากใส่ชุดว่ายน้ำที่ดูแบบแซ่บๆ แต่ว่าไม่โป๊มากอะเขาว่าแบบลายเดียวอย่างเงี้ยโอเค แว่น Miu Studio นะคะ แล้วก็ Tory Burch ไปอาบน้ำเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว เป็นไงคะ จุกๆ เดี๋ยวมีอีกชุดหนึ่งชุดกลับ โอเค เย้ นี่เราอยู่ที่บ้านพลอยสี เสม็ดนะคะ คือเขาก็มีเป็นโรงแรมด้วยเนาะฝั่งนู้น แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นห้องอาหารของเขาร้านอาหาร น่ากินมาก
มาค่ะคุณบอลกินข้าวค่ะ
คุณบอลกินข้าวค่ะ
คุณบอลเอาจานมาค่ะแล้วคุณนี่กินทั้งหมดนี้ค่ะ
กินในหม้อ
เอาแล้ว
เอาแล้ว เดี๋ยวก่อน
ดีนะร้านนี้ไม่มีส้มตำ
ไปแล้วนะ
ไปเลย มีไหม
ใช่
ตอนไหน
เนี่ยไงเราต้องไปร้านอะไรนะขายส้มตำ
น้ำวันก่อนบ้าน
ร้านอะไรนะ
แค่เป็นไร5 4 3 2ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านพลอยศิลป์และเมนูทั้งหมดนี่โคตรน่ากินเริ่มที่อันดับแรกน้ำพริกไข่ปูมาต้องสั่งไข่ปูเน้นๆไม่ใช่ไข่ปูจอจี้นะครับแล้วก็อันนี้กุ้งกระเทียมเรื่องของสดไม่ต้องพูดถึงที่นี่ของสดมากๆหรือจะเป็น ปูจอหรือจะเป็นแกงส้มหน่อไม้และที่สำคัญนี่ส้มตำปลาร้าอร่อยมาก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 และมาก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 
น่ารักมาก